เอาละครับผมสวัสดีครับตอนนี้นะคุณกำลังรับชม PlamAangCH Channel จ้าวันนี้ฮะเราเป็นในเกม Pocket Ants กันอีกเช่นเคยแล้วก็วันนี้ผมจะมาทำการทดลองนะครับผมว่าต้นไม้เลเวลสอง กับเลเวลหนึ่งเนี่ยจะเก่งต่างกันสักแค่ไหนต้นไม้ก็คือต้นกาบหอยแครงนะฮะมันคือต้นนี้มันคือต้นนี้นี่มันคือต้นไม้ต้นนี้ครับผมนี่ตอนนี้ผมอัพเลือดมันไว้เลเวลสองแต่ว่าอ่าตัวนี้คือ อ่าอะไรวะเนี่ย Fly Trap Attack Speed ก็คือความเร็วในการในการตะปบเหยื่อ แล้วก็ Fly Trap Attack Rate เอ่อ Length ก็คือระยะ ระยะไกลเอ่อระยะความไกลอ่ะเออในการตะปบเหยื่อ ตอนนี้ยังเป็นเลเวลหนึ่งอยู่ เพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วต้นไม้ของผมก็ยังเป็นเลเวลหนึ่งอยู่ ถ้าผมอัพสองอันนี้ มันก็จะกลายเป็นสองดาวนะครับผมอืมมันก็จะกลายเป็นเลเวลสองนั่นแหละเอาง่ายๆ แต่ว่าไอ้เลือดเนี่ยไม่มีผลนะครับ ไม่มีผลกับการทดลองในวันนี้ เพราะว่าเราไม่ได้จะตีมันให้พังนะครับผม เราแค่ต้องการจะทดลองว่ามันสามารถกินแมลงของเราเนี่ย พร้อมๆกันได้สักกี่ตัวในเวลาแค่ไหนนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำการจับเวลานะครับผมตอนที่ผมปล่อยแมลงออกมา คือผมจะเริ่มกดจับเวลาเลยนะฮะโอเค เดี๋ยวเราไปลองทดลองกันเลยดีกว่า เราจะเริ่มตั้งแต่เราจะเริ่มตอนต้นไม้เลเวลหนึ่งก่อนเลยแล้วกันนะครับผมเราจะเริ่มตั้งแต่ต้นไม้เลเวลหนึ่งเลยไปไปดูกันครับไป อ่ะโอเค ตอนนี้โทรศัพท์อยู่ในมือผมแล้วนะ เดี๋ยวผมจะจับเวลานะครับผมคือผมจะเริ่มจับเวลาตอนที่ผมกดปล่อยแมลงลงมาเลยนะนะ เราก็จะมาดูกันว่าแมลงทั้งหมดผมมีสิบสองตัว มันจะกินไปได้กี่ตัวในเวลา ในจนกว่ามันจะกินหมดอ่ะเออกินตัวสุดท้ายปุ๊บเนี่ยผมจะกดหยุดทันทีโอเค เราไปดูกันครับ มาครับเอาละครับหนึ่งสองสามเริ่มครับผม เริ่มครับ อันนี้ต้นไม้เลเวลหนึ่งอยู่นะกิน กินสิบึบเข้าไปตัวแรกงับ ตัวแรกแล้วนะครับ มันจะหมดไหมมันจะหมดไหมภายในสองนาทีเนี่ยมันจะหมดทันไหม เอาตัวที่สองงับ ยังไง ตัวที่สามไหมตัวที่สามดิ ตัวที่สามดิตัวที่สามดิ ตัวที่สามงับเข้าไปอือหือ แล้วยังไง ยังเหลืออีกประมาณกี่ตัววะเนี่ย ยังเหลืออีกหลายตัวอยู่นะ แต่เราต้องห้ามตายนะครับผมเราต้องห้ามตายถ้าเราตายนี่มันจะเฟล ไปกินไปอีกแล้วกินอีก กินอีกดิ งับเฮ้ยแมงมุมมันไปไกลเกินไปเออเดี๋ยวแรงมันไม่ถึง ยังยังเหลืออยู่ครับยังเหลืออยู่ครับ งับเข้าไป อีกเหลือหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่ห้าเหลืออีกห้าตัวครับผมตอนนี้เวลาจะหนึ่งนาทีแล้วนะ จะหนึ่งนาทีแล้วนะ อืมงับเข้าไปอีก อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าเหลือห้าตัวเอาเมื่อกี้หกดีกว่า เหลือห้าตัวครับผมเวลาก็เหลือผมว่าน่าจะทันเนี่ยน่าจะทันก่อนเวลาหมด งับหนึ่งสองสามสี่เหลืออีกสี่ตัวครับผมยืนรอครับยืนรอเลยยืนรอคิวเลย <laughs> ในการโดนงับ อ่า งับเข้าไปอืมเหลือสามแล้วครับตอนนี้ มา เหลือสามแล้ว เดี๋ยวมันงับแล้วผมจะ เดินสักทีหนึ่งนะงับเข้าไปเฮ้ยมันกินผีเสื้อว่ะผมนึกว่ามันจะกินตัวใกล้ๆก่อนนะเหลือสองแล้วตอนนี้ครับเหลือสองแล้วตอนนี้ เหลือสองแล้วถ้ามันงับตัวสุดท้าย แล้วตัวสุดท้ายแบบ เลือดหายไปเนี่ยผมจะกดหยุดเลยนะ งับดิ งับ งับสิวะ เลือดหายปึ๊บโอเคครับผมใช้เวลาประมาณ อยู่ที่หนึ่งนาทีสี่สิบเจ็ดวินะครับผมของต้นไม้เลเวลหนึ่งในการกินแมลงทั้งหมดสิบสองตัวครับใช้เวลาหนึ่งนาทีสี่สิบเจ็ดวิโอเคเดี๋ยวผมจะขึ้นเวลาให้ดูหนึ่งนาทีสี่สิบเจ็ดจุดแปดห้าวินาทีอืมเดี๋ยวคราวนี้ผมจะไปอัพต้นกาบหอยของผมให้เป็นเลเวลสองนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่า มันจะ แตกต่างมากน้อยสักเพียงใดนะครับตัวนี้หนึ่งนาทีสี่สิบเจ็ดวินาทีนะครับผมโอเค มาฮะเรามาเริ่มอัพกันเลยดีกว่าอัพตัวนี้ สองหมื่นห้าพัน จัดไปโบะเข้าให้ตัวนี้กลายเป็นเลเวลสองแล้วแล้วก็อัพอันนี้ โบะเข้าให้ตอนนี้กลายเป็นเลเวลสองแล้วครับผมอืม แล้วเราเข้าไปดูเนี่ยต้นไม้กาบหอยต้นกาบหอยของเราก็จะกลายเป็นสองดาวนะกติกาของเราก็จะเหมือนเดิมเลยคือเราเริ่มกดปล่อยแมลงปุ๊บเนี่ยเราก็จะกดจับเวลาในทันทีนะครับผมแล้ว แมลงหมดตัวสุดท้ายที่มันกินแล้วเลือดหายไปอ่ะเราจะกดหยุดทันทีนะครับแต่ผมคิดว่าเพื่อนๆคิดว่ามันจะทำเวลาได้ดีกว่าเดิมแค่ไหนมันหนึ่งนาทีสี่สิบเจ็ดวิอ่ะผมว่าน่าจะประมาณหนึ่งนาทียี่สิบวิผมว่ามันจะเร็วขึ้นประมาณยี่สิบวิเฮ้ย ไม่ถึงว่ะผมว่าหนึ่งนาทีสามสิบวิแล้วกัน เร็วขึ้นสิบ สิบกว่าวิอ่ะเออสิบวิหนึ่งนาทีสามสิบเจ็ดวิประมาณนี้ผมว่ามันจะเร็วขึ้นประมาณสิบวิอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันครับมาแล้วฮะเดี๋ยวเราเริ่มจับเวลาตอนที่ปล่อยแมลงนะ ตืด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 อ้าวหนึ่งสองเริ่มครับผมจับเวลาแล้วนะจับเวลาแล้วนะตอนนี้ จับเวลานะตอนนี้ผมปล่อยแมลงลงมาแล้วปึ๊บกินเข้าไปแล้วตัวแรกนะฮะ ก็ถือว่าเร็วเร็วกว่าอยู่นิดนึงเร็วกว่าเดิมอยู่นิดนึงอ่ะแต่ก็ยังไม่เห็นผลที่แตกต่างกันมากสักเท่าไหร่อ่ะตัวที่สองเฮ้ยมันเร็วกว่าเดิมเยอะเลยนะเฮ้ย เฮ้ยผึ้งวิ่งไปไหนอ่ะ เอา โอ้ผึ้งวิ่งไปไหนวะ อ้าวกลับมาแล้วเออมึงวิ่งไปไหนของมึงวะ กินสิเฮ้ยทำไมคราวนี้มันหยุดนานจังเออ หามุมก่อนหามุมยืนที่ไม่ให้มดกัดก่อนครับ ตอนนี้เหลือประมาณกี่ตัววะเนี่ยเหลืออยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดตัวครับตอนนี้เราเหลือแมลงอยู่เจ็ดตัวนะฮะตอนนี้ ตอนนี้เวลาก็จะหนึ่งนาทีแล้วอืม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกตัวแล้วตอนนี้เกือบหนึ่งนาทีแล้วนะฮะตอนนี้เวลาเกือบหนึ่งนาทีแล้วนะเอา ไปอีกหนึ่ง เอาว่ะเอาว่ะตอนนี้หนึ่งนาทีแล้วครับผม มามาดูกันว่ามันจะทำลายสถิติเดิมได้หรือเปล่าไปอีกหนึ่งเหลือสามแล้วครับเอ้ยสี่หนึ่งสองสามสี่เออสี่ เฮ้ยแต่ผมว่ามันทำได้เร็วกว่าเดิมเยอะแน่เลย ไปอีกหนึ่งตัวครับเหลือสามแล้วครับตอนนี้มามาดูกันว่าตัวสุดท้ายจะหยุดที่เท่าไหร่ ตัวตัวต่อไป ตัวต่อไป ไปอีกครับผมเหลือสองแล้วฮะตอนนี้หนึ่งนาทียี่สิบกว่าวิแล้วจะหนึ่งนาทีสามสิบวิแล้วนะเฮ้ย เฮ้ยมันจะต่างกันไม่เยอะจริงๆเหรอวะผมคิดว่ามันจะต่างกันเยอะมากนะอ่าหนึ่งนาทีสามสิบวิตัวสุดท้ายครับผมมาเลือดมันหายไปผมจะกดหยุดเลยนะเลือดหายไปกดหยุดทันทีเลือดหายไปกดหยุดทันที บึบ หนึ่งนาทีสามสิบเก้าวิครับโอ้โห หนึ่งนาทีสามสิบเก้าวิแสดงว่ามันเร็วขึ้นกี่วิวะ <laughs> เร็วขึ้นแปดวิครับผมเฮ้ย เฮ้ยผมผมคาดการไว้ว่าแค่สิบวิแต่อันนี้ก็คือแปดวิอืม ก็ถือว่าเร็วขึ้นแหละถือว่าเร็วขึ้นนะแต่ผมว่าถ้าเวลสามเวลสี่เนี่ยมันจะต่างกันกับเลเวลสองเยอะมากเลยนะแต่ว่าอันนี้มันก็เร็วขึ้นอยู่นะครับผมเวลาใช้ไปทั้งหมดหนึ่งนาทีสามสิบเก้าวินะครับผมก็คือเร็วขึ้น แปดวินาทีนั่นเองนะฮะโอเค ก็เรามาสรุปกันเลยนะครับสำหรับแมงกาบหอยเลเวลหนึ่งกับเลเวลสองเนี่ยครับผมจะสู้แบบ เขาเรียกว่าอะไรวะ ความแตกต่างกันนะครับผมจะอยู่ที่ แปดวินาทีนะครับผมก็คือ เร็วกว่าแปดวิเก่งขึ้นมาแปดวิอ่ะเออโดยประมาณนะครับผมว่าจากที่เราอัพเนี่ยผมว่าทั้งหมดเลยนะจากที่เราอัพการที่เราทดสอบแบบเมื่อกี้เนี่ย ทั้งหมดเลยอ่ะมันอยู่ที่ตัวนี้เว้ย เนี่ยทั้งหมดเลยมันอยู่ที่ตัวนี้คือความเร็วอย่างเดียวเลยไม่เกี่ยวกับแรง ไม่เกี่ยวกับแรงเลยเมื่อกี้เพราะว่าเรามายืนอยู่ใต้ต้นของมันอ่ะให้มันกินแต่ที่เราอัพทั้งสองอันอ่ะเพราะว่าเราอยากจะให้ดาวมันขึ้นไปสองดาวถ้าเราอัพแค่อันเดียวอันนี้อันเดียวดาวมันก็จะไม่ขึ้นไปสองดาวครับเราต้องอัพให้หมดทุกอันให้มันเป็นเลเวลเท่ากันมันถึงจะขึ้นไปสองดาวแต่ จะกี่ดาวก็ไม่มีผลถ้าเกิดเราอัพอันนี้เต็มอ่ะผมบอกเลยว่าโหดเราไม่จำเป็นต้องอัพ เราไม่จำเป็นต้องอัพทั้งหมดให้เต็มก็ได้เราอัพตัวนี้ให้เต็ม ผมว่าโหดโหดเลยแหละอัพตัวนี้ให้เต็ม ไปก่อนก็ได้นะถ้าใครแบบ มองว่าไม่รู้จะอัพอะไรก่อนอ่ะผมแนะนำอัพตัวนี้ให้เต็มมาเพราะว่าทั้งหมดทั้งหมดแล้วเนี่ยคือถ้ามันกินเร็วอ่ะ มันก็จะสามารถทำเวลาได้ดีขึ้นนึกออกไหมไอระยะเนี่ยไม่ค่อยมีผลสักเท่าไหร่ในการทดลองเมื่อกี้นะแต่ในการเล่นจริงอ่ะมันอาจจะมีผลเพราะว่า ระยะ ระยะเนี่ยเวลาเราเล่นจริงอ่ะเราจะออกห่างต้นไม้ใช่ไหมแล้วเราไม่รู้ว่าออกห่างไกลแค่ไหนมันถึงจะกินไม่ได้ นะเวลาเราเล่นจริงนึกออกไหมแต่อันนี้ผมทดลองคือผมไปยืนอยู่ใต้ต้นไม้เลยคือมันกินได้ทุกตัวอยู่แล้วมันอยู่ในระยะอยู่แล้วแต่เวลาเวลาเราไปเล่นจริงอ่ะเราต้องยืนห่างๆแต่ถ้าเราเข้าไปใกล้ที่ระยะมันอ่ะมันก็จะโดนกินได้นะแต่ว่าผลทดลองเมื่อกี้ก็คือสรุปเลยว่าเร็วกว่าแปดวิแล้วก็ทั้งหมดเลยเนี่ยเกิดขึ้นจากตัวนี้ตัวเดียวนะครับผมอืม อ่ะอันนี้คือ the best โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้แล้วกันถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามรับชมวิดีโอใหม่ของ channel เราสำหรับนี้ผมต้องลาไปก่อนนะจ๊ะแล้วไปเจอกันใหม่นะครับผมบ๊ายบาย